อาการไม่ชาร์จแบตเนี่ย สมาชิกหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากรู้มากว่าจะมีวิธีเช็คยังไงว่ามันเป็นที่ตัวแบตเตอรี่ หรือว่าเป็นที่ ตัว ไอ ซี ชาร์จ หรือไม่ก็มีปัญหาที่ตัว อี ซี แบบนี้ครับ เอาง่ายๆครับ เดี๋ยวผมเสนอวิธีการตรวจเช็คให้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยวัดไฟที่ขา gate ของชุดโยนไฟสูงต้องได้ ยี่สิบห้า โวลต์ หรือได้น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ คือต้องได้มากกว่า หรือน้อยกว่าห้ามเท่ากับ สิบเก้า โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟโยนข้ามวาล์วหรือวาล์วไฟสูงมาแล้ว หรือว่าเราจะเรียกว่าชุดโยนไฟสูงก็ได้แล้วแต่นะครับ แสดงว่า ไอ ซี ชาร์จ มันไม่เสียละ มันทำงานแล้ว เพราะมันคุมขา gate drive ของชุดโยนไฟได้นะครับ ทีนี้เราก็ไปวัดไฟที่เขี้ยวแบตเตอรี่นะครับ มีไฟหรือเปล่า แบตเตอรี่สเปค สิบเอ็ด โวลต์วัดไฟได้ เก้า โวลต์กว่า แสดงว่าแบตมันเหลือน้อย แสดงว่ามันไม่ชาร์จ มันไม่ชาร์จเข้าไปในแบต แต่ว่าแบตเสียหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับ เราก็วัดแรงดันก่อน วัดเก็บก่อน ก็มีประมาณ เก้าจุดเก้า ถึง สิบ โวลต์นะครับ ส่วนขา clock กับ Data นะมันจะมีขาที่ใช้ส่งข้อมูลนะ วัดแล้วจะมีแรงดันออกมาจากเขี้ยวแบตเตอรี่นะประมาณ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ส่วนที่ออกมา หนึ่งจุดแปด โวลต์อะไรประมาณอาจจะเป็นขาที่เป็นแบต temp นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เช็คแต่ขาที่มัน มี สามจุดสอง โวลต์นะครับ ซึ่งมันเป็นแรงดันไฟที่มีออกมาแต่ไม่รู้ว่ามีสัญญาณ Data กับ Clock หรือเปล่านะครับ ถ้าสัญญาณนี้ต้องวัดด้วยออสซิโลสโคปนะครับ ถ้าใครมีมิเตอร์ดิจิตอลหรือว่ามิเตอร์แบบที่เป็นออสซิโลสโคปในตัวนะครับ ก็จับพันมันได้ว่าเออสัญญาณ clock กับ Data มี waveform ขึ้นมาไหมนะครับ ถ้ามี waveform ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า ไอ ซี ชาร์จเนี่ยมันทำงาน หรือว่า อี ซี อาจจะทำงานหรือว่าแบตเตอรี่ทำงานคือคุยกันอยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะมี จุดใดจุดหนึ่งที่เสียไปก็ได้นะครับ แต่ว่ามันบอกว่าโอเค อย่างน้อย ไอ ซี ชาร์จน่าจะทำงานแล้วนะครับ ที่เราตัดสินใจได้ว่าที่ ไอ ซี ชาร์จไม่เสียชัวร์ๆเพราะว่าขา gate ของชุดโยนไฟสูงเนี่ยมันวัดได้ ยี่สิบห้า โวลต์ แสดงว่ามันทำงาน เพราะมันคุมชุดโยนไฟชุดนี้นะครับ ไอ ซี ชาร์จ เพราะฉะนั้นค่อนข้างชัวร์ว่า ไอ ซี ชาร์จไม่มีปัญหา โดยส่วนถ้าจะ test ว่าแบตมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยแทงไฟเข้าไปที่ เขี้ยวแบตขาที่เป็น เขี้ยวชาร์จนะครับ ที่เราวัดได้ประมาณ เก้าถึงสิบ โวลต์เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ เราก็แทงไฟเข้าไปดูสเปคแบตนะครับ สเปคแบต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็ จ่ายไฟประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง นี้ก็ได้ หรือว่าใช้ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ มันจะมีการกินกระแสเห็นไหมครับ สี่ แอมป์กว่า แสดงว่า กระแสเนี่ยคือกระแสเข้าชาร์จ หรือว่ากระแสที่ แบตเนี่ยดึงไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นแบตพร้อมที่จะชาร์จอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแบตไม่เสียแค่นี้เห็นไหมครับ ถ้าเราจะ test ว่าแบตเสียไหม ไอ ซี ชาร์จเสียไหมนะ ก็ก็วัดแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผม confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตัวแบตไม่ได้เสีย ไอ ซี ชาร์จก็ไม่ได้เสีย แล้วอะไรเสียล่ะ มันเหลือแต่ อี ซี แต่อย่างน้อย เราวัด ส่วนของแบตได้ว่ามันจะมีแรงดันไฟมาที่ สี่สิบเก้า เห็นไหมครับ คอยขั้นกลางด้วย MOSFET สองตัวแล้วก็ สี่สิบเก้า จำได้ใช่ไหมครับ ระบบไฟสูงชุดนี้จะมีไฟประมาณ สิบ โวลต์จากแบตเตอรี่มาจ่ายให้ สี่สิบเก้า เห็นไหมครับ แสดงว่าแบตเนี่ยปล่อยไฟออกมา แต่แค่ไม่รับไฟเข้าไป เพราะเนื่องจากว่ามันไม่ชาร์จแบตคือวงจรชาร์จ มีปัญหาหรือเปล่าหรือ อี ซี มีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ว่ากันอีกทีนะครับ ถ้าผมเสียบไฟ สิบเก้า โวลต์จากอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ สี่สิบเก้า มันจะกลายเป็นไฟ สิบเก้า โวลต์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งไฟจากแบตเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาร่วมนะครับ พอตอนดึงปลั๊กออกนะไฟจากแบตจะจ่ายมา แสดงว่า ชุดวงจรชาร์จเนี่ยทำงานสมบูรณ์เลยนะครับ เพราะคนที่โยนไฟจากแบตมาคือวงจรชาร์จนะครับ แล้วกลุ่มวงจรชาร์จที่คุมด้วย MOSFET N channel จะต้องรับไฟ ดี ซี in เข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมีขาไฟที่ชื่อว่า ซี เอ็ม เอส อาร์ ซี นะครับ เอาไว้ boost ขึ้นเป็นขาที่ชื่อว่า เอ ซี Drive ยี่สิบห้า โวลต์ จากนั้นมันก็จะผลิต แอล ดี โอ ชื่อว่า อาร์ อี จี เอ็น นะครับ ประมาณ หก โวลต์ แล้วก็แบ่งแรงดัน จ่ายให้กับ อี ซี ขาที่ชื่อว่า เอ ซี in หรือว่าขาที่มาจาก เอ ซี โอ เค นะครับ จะ Active High ก่อนตอนแรกคือวัดได้ประมาณ สาม โวลต์โดยประมาณนะครับ ส่วนขาอื่นๆที่เราจะต้องเช็คของ ไอ ซี Charge หลักๆก็มีขาชื่อว่า เอ ซี in นี่แหละ ขา เอ ซี Detect ขา Common Source ซี เอ็ม เอส อาร์ ซี นะครับ เอ ซี Drive ซี เอ็ม เอส อาร์ ซี สิบเก้า โวลต์ เอ ซี Drive ยี่สิบห้า โวลต์ ขา ไอ แอล ไอ เอ็ม ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหก โวลต์ นะครับ แล้วขาอื่นๆ เช่น ขา Bat Drive นะครับ Bat Drive จะวัดได้ประมาณเท่าสเปคแบตบวกไปอีก หก โวลต์ นะครับ จะได้เป็นขาที่ชื่อว่า Bat Drive แล้วก็ trig ที่ขา gate ของชุดโยนไฟเพื่อไปร่วมกับ สี่สิบเก้า นั่นเองตอนที่แบตจะโยนไฟออกมาร่วมไฟสูงนั่นเองนะครับ ก็คือต้องมีขาที่ชื่อว่า Bat Drive นะครับ แสดงว่า ไอ ซี Charge ไม่ได้เสียหรอก เพราะว่า Bat Drive เนี่ยมันมาแล้วแหละ มัน trig gate ทำให้โยนไฟมาร่วมที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับ อันนี้ผมจะวัดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ขา เอ ซี Drive เนี่ยได้ ยี่สิบห้า โวลต์ อันนี้จะวัดให้ดูนะครับ แต่แต่ผมรู้แล้ว ไอ ซี Charge มันไม่ได้เสียนะ แต่ว่าอยากจะวัดให้ดูเฉยๆว่ากรณีที่ว่าเราอยากวัดเราไปดู schematic หรือวงจรมาขา เอ ซี ดี อาร์ วี อย่างเงี้ยครับ ต้องวัดได้ ยี่สิบห้า โวลต์นะ ขา common source ได้ สิบเก้า นะครับ ขา อาร์ อี จี เอ็น ซึ่งเป็น แอล ดี โอ ของ ไอ ซี Charge เนี่ย จะต้องได้ประมาณ ห้าถึงหก โวลต์โดยประมาณนะครับ ส่วนใหญ่ก็เรียกก็ออกมาประมาณ หก โวลต์ครับ อาร์ อี จี เอ็น นะครับ ได้ หก โวลต์ แล้วก็จะมีไดโอด boost นะครับ อยู่ใกล้ๆขา อาร์ อี จี เอ็น นะครับ พยายามวัดตรงไดโอด แรงดันมันจะสูงขึ้น มีการ boost นะครับ ถ้าแรงดันฝั่งนี้มีเท่านี้แต่อีกฝั่งลดลงหรือน้อยกว่า แสดงว่าไดโอดอาจจะขาดนะครับ ไปเช็คไดโอด boost ด้วยนะครับอันทีนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ขา clock กับ Data นะครับ SCL กับ SDA จะต้องวัดได้ประมาณ สามจุดสาม โวลต์ ซึ่งวัดจาก ไอ ซี Charge ตรงนี้หรือไปวัดที่เขี้ยวแบตเตอรี่นี่แรงดันเท่ากันครับ เพราะเป็นลายเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะวัดได้ประมาณ สามจุดสอง สามจุดสาม โวลต์โดยประมาณทั้ง clock และ Data นะครับ หรือถ้าเราจะวัดแบบให้ละเอียดลงไปก็ใช้ ออสซิโลสโคป นะครับ จับ waveform อย่างที่ผมทำให้ดูก่อนหน้านั้นแล้วนะครับอ่ะ ขาอื่นที่จะต้องวัดเพิ่มเช่น ขาที่ชื่อว่า เอ ซี โอ เค นะครับ เอ ซี โอ เค เนี่ยมันเป็นขาที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น เอ ซี in ในภายหลังนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะวัดได้ Active High ในตอนแรกนะก็คือมีไฟ บางรุ่นก็ใช้การแบ่งแรงดัน บางรุ่นก็ใช้ไฟจากจุดอื่น แล้วแต่ครับ ขอให้วัดคร่าวๆนะครับ วัดแล้วขอให้ เอ ซี โอ เค เนี่ยมันมีไฟออกไปแล้วกันโดยประมาณนะครับ อันนี้ผมวัดแล้วก็มี สามจุดสอง โวลต์โดยประมาณนะครับ รอบๆก็มีเพราะว่าเมื่อกี้ดูจากวงจรมันมันไปหลายทางมีหลายชื่อที่ไปก็ไล่วัดดูคร่าวๆนะครับ แต่ว่าที่ชัวร์ๆคือออกแน่นอนนะครับ เอ ซี โอ เค อ่ะต่อไปขาที่จะต้องวัดต่อไปก็คือขาที่ชื่อว่า ไอ แอล ไอ เอ็ม ซึ่งต้องคำนวณการแบ่งแรงดันจาก สาม โวลต์นะครับ ที่ปล่อยมาหา R สอง ตัวนะครับ เป็นวงจร voltage divider หรือวงจรแบ่งแรงดันนั่นเอง ต้องคำนวณเอาว่าจะได้กี่โวลต์นะครับ ถ้าคำนวณแล้วได้ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์ก็จะวัดได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด คำนวณได้ หนึ่งจุดสาม ก็จะวัดได้ หนึ่งจุดสาม ถ้าคำนวณแล้วได้ ศูนย์จุดเจ็ดหก ก็วัดได้ ศูนย์จุดเจ็ดหก โวลต์ตามที่เราคำนวณแบบนี้นะครับ อันนี้คำนวณแล้วก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ต้องไปคำนวณเอาเองนะครับอ่ะโดยประมาณขอให้มีไฟจุดนี้แล้วกันนะครับ ถ้าจุดนี้ไม่มีไฟไม่ชาร์จแบตเหมือนกันนะครับวงจรชาร์จจะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ขา R Sense สำคัญครับ R Sense ที่มาจากตรงแบตเตอรี่นะครับ กระแสที่ไหลเข้าไปชาร์จนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า R Sense มีปัญหายืดไป จะมีผลทำให้เกิดอาการชาร์จหลอกนะครับ ก็คือชาร์จว่าเต็มแต่ว่าไฟไม่เข้าแบตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น R Sense สองตัวเนี่ยต้องเช็คนะครับ เป็น R Sense ย่อยจาก R Sense หลักอีกทีนะครับ เอาวัดง่ายๆครับ เราต้องใส่แบตเตอรี่ด้วยครับ ถ้าจะวัด เอส อาร์ เอ็น กับ เอส อาร์ พี ใส่แบตเข้าไว้แล้วก็วัดแรงดันครับ จะมีแรงดันเท่ากับแบตเท่ากับแบตเตอรี่ที่เราใส่ไว้ทั้งสองขาเลยครับ แต่ทีเนี้ยถ้ามันมีแรงดันก็ประมาทไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามันมีแรงดันนะแปลว่าอาจจะยืดไปก็ได้ยืดไปนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าค่า R บอก สิบ โอห์มก็ต้องวัดได้ สิบ โอห์มแบบเนี้ยเรามาวัดเย็นอีกทีดึงปลั๊กออกเราก็วัด R Sense นะครับ มันก็จะเป็น สิบ โอห์มอย่างเงี้ยที่ที่ตามที่ schematic ที่บอกเอาไว้นะครับ ก็มี สิบ โอห์มอ่าสิบ โอห์มทั้งสองขาก็วัดได้ใกล้เคียงก็โอเคแล้วครับ ไม่ยืดไปไกลถึง สิบหก โอห์ม สิบเจ็ด โอห์มเนี่ยถือว่ายืดไปไกลละเดี๋ยวเกิดอาการชาร์จหลอกอีก หรือว่าชาร์จไม่เข้าอีกนะครับ พวก R Sense เนี่ยมีปัญหาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องวัดดีๆ ทีนี้เครื่องเนี้ยไม่ยอมชาร์จแบตไม่ยอมกินกระแสชาร์จนะครับ ทั้งที่เราเสียบไฟ ยี่สิบ โวลต์เข้าไปในระบบแล้ว แต่ว่าไม่มีการกินกระแส standby ก็มาอะไรก็มาครบทุกอย่างนะครับ แบบนี้อย่างเดียวครับที่ผมตัดสินใจทำแน่ๆคือ Flash อี ซี ครับ ถ้ามันเป็น อี ซี เบอร์ที่ต้องแฟลชนะ เป็น อี ซี ROM อี ซี ที่มีเฟิร์มแวร์อยู่ข้างในเนี่ยต้องแฟลชครับ แฟลชผ่าน interface คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ แต่ตัวอย่างเนี่ยผมจะยกมาแฟลชเลย ผมเป่า อี ซี ออกมาเพื่อ เพื่อจะเปลี่ยนตัวใหม่ไปด้วย บางทีเราอยากเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลย แล้วเขียนเฟิร์มแวร์ใส่ตัวใหม่ไปเลยก็ยังได้นะครับ แต่จะใช้ตัวเก่าเขียนก็ได้นะ แต่อันนี้ผมจะลองเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่แล้วเขียนเฟิร์มแวร์ใส่ใหม่นะ ก็ใช้ Debug zip หนึ่งสองแปด นะครับ ใช้ อี ซี ล็อกเข้าไปในตัว Debug zip แล้วก็ Open File นะครับ เลือกไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาก็ได้นะครับ ไปหาดาวน์โหลดได้มีเยอะแยะนะครับ แล้วก็ เปิดไฟล์นี้ขึ้นมา แล้วก็ทำการเขียนนะครับ เขียนผ่าน Debug zip นี่แหละครับ อี ซี ก็จะถูกเขียนเฟิร์มแวร์เข้าไปใหม่ เพราะจริงๆแล้ว อี ซี ไม่ได้เสียหรอกครับ เพราะจริงๆเครื่องมัน on ได้เปิดติดแต่ไม่ชาร์จแบตนะ แต่ว่าเฟิร์มแวร์ในตัว อี ซี เนี่ยมันเสียได้นะครับ อย่างง่ายๆก็คือที่เราตัดสินใจที่จะแฟลชก็คือ clock Data วัดแล้ว pulse ของ scope เนี่ยมันมี waveform ขึ้น ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันต้องชาร์จแล้วแหละ แต่ว่าไปเช็คชุดชาร์จกับแบต อย่างที่ผมบอกว่าเช็คยังไง มันเช็คได้แล้วว่าชุดชาร์จเสียหรือเปล่า แบตเสียหรือเปล่าแบบเนี้ย มันก็เหลือแค่เฟิร์มแวร์ของ อี ซี นะครับ อ่ะผมแฟลชเสร็จก็ไปวางกลับคืนบนบอร์ดนะครับ ดู mark ขาให้ตรงนะครับ ตัว อี ซี เนี่ย mark มันจะเป็นจุดกลมๆ จุดกลมๆเล็กอันใหญ่อันนะครับ เอาจุดกลมๆตัวเล็กๆนะครับ อันเล็กๆ อ่าหันไปทางด้าน mark สามเหลี่ยมนะครับ เป็นขาที่หนึ่งเห็นไหมครับ ที่มีรูปสามเหลี่ยมอยู่ ก็วางให้ตรงครับ ตอนจัดจะยากนิดนึง พยายามค่อยๆจัดให้ตรงก่อน ให้ชัวร์ที่สุด แล้วก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าเป็นบางขาครับ เป่าเป็นบางมุมก็ได้ อาจจะเป่าทะแยงมุมนี้กับมุมนี้ เพื่อให้มันล็อกเอาไว้ก่อนเฉยๆก็ได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเป่าให้ลงทีเดียวหรอก เราเป่าแค่ให้มันเกาะเป็นบางขาแค่นั้น เสร็จแล้วเราค่อยกดลงทีละมุมจะดีกว่านะครับ ถ้าเราเป่าต่อเนื่องความร้อนมันสะสม อี ซี มันจะเสียนะครับ เราเป่าเป็นมุมๆจะดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเราล็อกไว้ก่อนเนี่ย ตอนนี้มันไม่ขยับแล้วครับ เราค่อยใส่ฟักเพิ่มก็ได้ เทคนิคนี้คือวางแล้ว อี ซี ไม่เสียเลยครับ ง่ายๆครับ ก็ ใส่ฟักเป็นรอบที่สองแล้วกัน รอบแรกเราใส่บางๆใช่ไหมครับ จัดขาให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็กดลงทีละมุมไง เป่ามุมนี้มุมเดียว ไม่ไม่เป่ามุมอื่นนะ อาจจะเป่าข้างๆกันนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันกดลงง่ายขึ้น เป่าเป่าเป่าวนวนวนสักหน่อยมันก็ละลายแล้ว แล้วก็อันแหนบเนี่ยกด กดมันก็จะแน่นยิ่งขึ้นแค่นั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปกดมุมอื่นที่เหลืออีกสามมุมให้แน่นแค่นั้นเอง การวาง อี ซี ก็ไม่ยากอะไรนะครับ นี่คือ อี ซี จุดที่เราวางไปใหม่แล้วก็ แฟลชเฟิร์มแวร์เข้าไปใหม่แล้วนะครับ อ่ะ มีการกินกระแสชาร์จแล้วเห็นไหมครับ ปรับ ยี่สิบ โวลต์ กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์เลยนะ จากเมื่อกี้ไม่ชาร์จเลยนะครับ ตอนนี้กระแสอัดเข้าชาร์จเต็มที่เลย เพราะฉะนั้น วงจรชาร์จทำงาน แบตทำงาน อี ซี ทำงานครับ เพราะเฟิร์มแวร์ในตัว อี ซี เนี่ยมันเสีย มันก็เลยไม่ชาร์จแบตนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกผมเสนอแนวทางการตรวจวัดเอาไว้แล้วว่า เราจะเช็คแบตเสียเนี่ยเช็คอย่างไร เราจะเช็คว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม ชาร์จเสียเนี่ยเช็คอย่างไรนะครับ มันมีจุดเช็คง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มันก็เหลือแต่เฟิร์มแวร์ของ อี ซี ละนะครับ ทีนี้ถ้ามันชาร์จเข้าตามปกติแบบเนี้ย มันต้องไปดูบน Windows อีกที หรือบนซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งว่ามันชาร์จเข้าจริงหรือเปล่านะครับ กระแสมันไหลชาร์จก็จริง แต่ว่ามันคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่านะฮะ ไอ ทู ซี bus หรือ เอส เอ็ม bus เนี่ยมันจะต้องมีการชาร์จแล้วกระแสจะต้องอ่าเข้าไปแล้วเปอร์เซ็นต์ชาร์จก็ต้องขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้ามันเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคือมันมีการชาร์จเข้าในระบบนะครับ แต่ผมก็จะ test จนกระทั่งมันชาร์จเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือวิธีการตรวจเช็คหรือการแฟลช อี ซี กรณีไม่ชาร์จแบตอันเนื่องมาจากเฟิร์มแวร์ของ อี ซี เสียครับ